โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดคนใส่กางเกงยีนค่ะ เชิญเลยค่ะสามท่านนะคะสามท่านเชิญเลยค่ะ
เอาละครับแน่นแล้วแน่นแล้ว เรามีให้รางวัลเราให้รางวัลสำหรับผู้ที่เคลื่อนที่ว่องไวมากครับนะครับเด็กอายุ18สู้เด็กอายุ13ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีรางวัลให้รางวัลให้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนี่ยที่เหลือมีรางวัลให้รางวัลอะไรดีคุณอ้อให้รางวัลอะไรดี
ผลไม้
ผลไม้เหรอ
อยากได้ผลไม้เหรอคะ
ไหนผลไม้ยังไงครับผลไม้อะไรครับไหน เมื่อกี้บอกไปแล้วที่นี่มีอะไร ที่นี่มีส้มโอมีมะพร้าวมีลิ้นจี่แต่ ที่สุพจน์มีผลไม้อะไรจะมาแนะนำครับ
กล้วยกล้วย มะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อ๋อ
มะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยครับ
ส้มส้ม
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ข้างหลัง แรงๆกล้วยแรงๆกล้วยแรงๆกล้วย
ที่นี่มีช้างกล้วยคุณสุพจน์อยู่ข้างหลัง
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมาทางซ้ายก่อนนะ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ
เอ้า
กล้วยกล้วยกล้วย
เอ้า
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ตะกี้ยังเตรียม ยังไม่เสร็จใช่ไหมตอนนี้ดูของจริงดูของจริงเราช่วยกันร้องนะครับถ้าไม่ร้องเดี๋ยวให้ข้างล่างให้รางวัลเอาร้องครับ1 2 3เอาข้างล่างก่อนเลยครับข้างล่างยืนข้างล่างยืนเลย ยืนไม่ร้อง ข้างบนให้โอกาสท่านร้อง ไม่ต้องทำให้ข้างล่างทำที่สูง ยืนนะครับ ทำตามร้องดังๆนะถ้าร้องไม่ดัง ทำเอง1 2 3สรุปข้างล่างเขาก็ร้องด้วยข้างบนจะร้องสู้ข้างล่างเลย ข้างบนก็ทำเลย เราจะให้ข้างบนทำกี่ทีครับ
3 ที 3 ที
3 ที3 รอบ3 รอบนะข้างล่างต้องร้อง3 รอบนะ
เอามาใกล้ๆเพื่อนหน่อยดีกว่าค่ะมาใกล้ๆเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเห็นไม่ทั่วถึงกัน นะคะ ใครที่ทำ ไม่ถูกใจเพื่อนต้องทำอีกจนกว่าเพื่อนจะถูกใจนะคะ
อ๋อ เอาละเอาละ เอาละครับข้างล่างร้องดังๆนะครับจะไม่ใช้ไผ่นะ1 2 3
มีอยู่สามท่านนะคะเต้นได้ประทับใจมากเลย
เข้าตากรรมการ
นะคะขอ สามท่านนี้อยู่ก่อนแล้วคนอื่นเข้าไปนะคะน้องเจนค่ะอยู่ก่อนนะคะพี่พลอยค่ะแล้วก็ พี่พลอยด้วยค่ะ ขออีกรอบนึงเพราะว่าเต้นสวยมากเลยนะคะสามท่านนี้นะคะ ขอน้องเจนอยู่ตรงกลางเลยค่ะน้องเจนอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ตั้งหลัก
ข้างล่างช่วยร้องนะครับข้างล่างช่วยร้อง พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว1 2 3
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากๆเลย
ขอบคุณคุณพจน์ด้วยนะครับที่มา